Kondosan.
มีย่าชอบเก็บสะสมเปลือกหอย วันหนึ่ง เธอและเกอร์ด้าไปที่หาดทรายเพื่อเก็บเปลือกหอย เปลือกหอยสวยจังเลยเนาะ
ใช่เกอร์ด้า ลองดูอันนี้สิ สวยมากเลยนะ
ในตอนนั้นเองก็ได้ยินเสียงร้องไห้
เธอได้ยินหรือเปล่า
เสียงมาจากตรงนั้นน่ะ เมื่อพวกเธอไปที่ก้อนหิน พวกเธอต้องประหลาดใจกับสิ่งที่เห็น ว้าว นั่นนางเงือกนี่นา
สวัสดี เธอเป็นใครเหรอ
ฉันคือเจ้าหญิงของอาณาจักรใต้ทะเล
แล้วเธอร้องไห้ทำไม เจ้าหญิงอธิบายว่าแม่มดทะเลจับน้องสาวของเธอไป และขอให้พระราชาส่งไข่มุกวิเศษเพื่อไปแลกกับความปลอดภัยของเธอ ผู้ที่มีไข่มุกวิเศษจะครอบครองพลังทั้งหมดของอาณาจักรใต้ทะเล
พ่อฉันต้องทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เพื่อช่วยน้องสาว แต่เขาช่วยไม่ได้เพราะเวทมนต์ของแม่มดทรงพลังเกินไป ถ้าพ่อฉันไม่ส่งไข่มุกวิเศษให้กับแม่มด เธอก็จะส่งน้องสาวฉันไปให้กับพวกโจรสลัด
อย่ากังวลเลยนะ ฉันแน่ใจว่าต้องมีทางออก
เจ้าหญิงต้องการให้ช่วยเกอร์ด้า เราไปผจญภัยกันหน่อยดีไหม
ทำยังไงล่ะ เราหายใจใต้น้ำไม่ได้นะ
ดูฉันนะเกอร์ด้า
นี่คืออะไรเหรอ
น้ำยาเหงือกปลา ตอนนี้เราหายใจใต้น้ำและว่ายน้ำได้เหมือนปลาเลยล่ะ ไปกันเถอะเจ้าหญิง
และเมื่อพวกเธอดำลงไปในน้ำ พวกเธอกลายร่างเป็นนางเงือก และว่ายตรงไปยังอาณาจักรใต้ทะเล ที่นี่ยอดเยี่ยมมาก
ถวายบังคมเพคะฝ่าบาท เราเป็นเพื่อนกับลูกสาวของท่าน เรารับรู้ถึงสถานการณ์และวางแผนการไว้แล้ว เราจะส่งไข่มุกปลอมไปให้แม่มดแทน และพาลูกสาวของท่านกลับมา
มีย่าร่ายคาถาวิเศษและสร้างไข่มุกปลอมสำหรับแม่มด
เรียบร้อยแล้ว เราไปกันได้แล้วล่ะ
หยุดอยู่ตรงนั้นนะ เธอเป็นใคร กล้าดียังไงมาที่ถ้ำของฉัน
นี่คือไข่มุกที่เธอขอ ถ้าเธอปล่อยลูกสาวของพระราชานี่จะเป็นของเธอ
อืม นี่คือไข่มุกวิเศษสินะ เธอพบมันได้ยังไง เฮ้ยหล่อน นางเงือกไร้ประโยชน์ กลับไปหาครอบครัวเธอได้แล้ว ฉันเบื่อจะเห็นเธอร้องไห้ตลอดเวลา
น้องสาวที่รักเราช่วยเธอได้แล้ว
รีบไปเร็วเข้าก่อนที่แม่มดจะรู้ว่าไข่มุกนั่นเป็นของปลอม
แม่มดนำไข่มุกไปวางไว้บนแท่นหินขนาดใหญ่ รอให้ไข่มุกเติมพลังให้กับอาณาจักรใต้ท้องทะเลทั้งหมด
แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มีอะไรผิดปกติ ไข่มุกนี่ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรเนี่ย
แม่มดไม่ได้รับพลังที่เธอคาดหวังไว้และรู้ว่าไข่มุกเป็นของปลอม
ไข่มุกเป็นของปลอมฉันโดนหลอกคอยดูเธอ เจ็บใจนัก
พวกนี้มาจากไหนอ่ะ
ต้องเป็นแม่มดเธอรู้แล้วว่าไข่มุกนั่นเป็นของปลอมว่ายเร็วขึ้นอีกเรา
ฉันไม่เห็นอะไรเลย
คิดเหรอว่าจะหลอกฉันแล้วหนีไปได้นะฮะ
ก็เอาสิ รับไปซะ
โอ้ โอ้ไม่ฉันมองไม่เห็นเลย เธอเธอเป็นแม่มดนี่ ไม่
เดี๋ยวเข้าเจ้าหญิงเธอทำได้แน่
แย่แล้วครั้งนี้แม่มดจับเจ้าหญิงได้
เรื่องนี้ยังไม่จบหรอกนะแล้วไว้เจอกันใหม่
เจ้าหญิงกลับเข้าพระราชวังไปเดี๋ยวนี้เลยนะเราจะช่วยพี่ของเธอไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะช่วยลูกของฉันได้ไม่รู้ว่าต้องขอบคุณยังไงดีเลยล่ะ
แม่มดดีใจมากเพราะเธอจับเจ้าหญิงได้
ถึงลูกสาวคนหนึ่งของพระราชาจะหนีไปฉันก็ยังมีอีกคนไข่มุกวิเศษจะต้องเป็นของฉันแน่นอน
ไม่ว่าเราจะทำยังไงก็ไม่สำเร็จเลยแม่มดนี่จะต้องโกรธมากแล้วก็ทำร้ายลูกสาวคนโตของฉันแน่เลยแต่ว่าเราไม่มีทางเลือกนอกจากให้ไข่มุกเธอไปอ่ะเออฉันขอโทษนะแต่เราหมดหนทางแล้วล่ะ
โปรดให้โอกาสเราอีกครั้ง เราจะต้องแก้ไขความผิดนี้ แล้วท่านก็ค่อยมอบไข่มุกให้กับแม่มด
มีย่าฉันน่ะเชื่อใจเธอฉันจะให้เวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะ
นั่นไงล่ะเจ้าหญิงอยู่ในตาข่าย
เราต้องหาวิธีที่จะพาเธอออกมาให้ได้
เธอคิดว่าไงมันจะช่วยได้ไหม
ปลาชนะช่วยเราหน่อยสิ
ขอบคุณเพื่อนยาก เธอใจดีจัง
หืมฮะคิดว่าจะหนีไปไหนอะฮะนี่หยุดนะ
รีบหนีเร็วเร็วเข้า
เธอหนีฉันไม่พ้นหรอกอย่า เอ้ย ฮะโอ้ยนี่อะไรอะ เอ้า ไม่ แต่มันเป็นไปไม่ได้ ฉันเสียทุกอย่างไปแล้วเหรอเนี่ยไม่ยอม
ตอนนั้นเองทหารของพระราชาก็มาถึง
พวกแกมาทำอะไร ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ
ทหารอธิบายว่าพระราชาจะมอบไข่มุกวิเศษให้ถ้าเธอปล่อยเจ้าหญิงไป จากนั้นพวกเขาก็ให้ไข่มุกกับเธอ
เดี๋ยวก่อนนะ พระราชาไม่รู้ว่าลูกสาวหนีไปแล้วงั้นเหรอแม้เยี่ยมไปเลยไหนๆก็เอาไข่มุกมาแล้วฉันจะรับไว้เองเอามา ส่งมาสิไข่มุกวิเศษ และแล้วไข่มุกวิเศษก็เป็นของฉันเร็วเข้ามอบอาณาจักรให้ฉัน ตอนนี้ฉันมีอำนาจแล้ว <laughs>
ดูสิ พระราชวังเพิ่งหายไป
พระราชายอมมอบไข่มุกวิเศษให้กับแม่มดเราสายไปแล้ว
ฉันขอโทษนะมีย่าฉันไม่ได้รอเธอ
เรื่องนี้ยังไม่จบหรอกเราจะต้องเอาอาณาจักรคืนมาได้แน่
มีย่าและเกอร์ด้าจะชิงไข่มุกวิเศษจากแม่มดและคืนอำนาจสู่อาณาจักรใต้ทะเลได้ไหม ค้นหาคำตอบได้ในตอนต่อไปของเราไล่ล่าไข่มุกวิเศษ